Radio contact with the outside.
เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลย วันนี้อยู่กับผมแบ็คลิสกันอีกเช่นเคยนะ และเราก็อยู่กันในเกม LAC นั่นเอง โดยวันนี้ผมก็จะมาสอนใช้ทางลัดสูตรต่างๆ นะ โดยสูตรตัวนี้เนี่ยมันก็อยู่ตรงที่ตัวเราแหละ เวลาเรากดดับเบิลคลิกตัวเรา สอง ตัว มันจะมีหน้าต่างเมนูขึ้นมาแบบนี้เลยสำหรับใครที่ยังไม่รู้เกี่ยวกับเมนูตัวนี้เนี่ยก็สามารถดูคลิปนี้ได้ แต่สำหรับใครที่รู้ละเอียดแล้วแต่ละอย่างเนี่ยมันทำยังไง ทุกคนก็สามารถปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะ อันนี้ผมก็จะมาสอนสำหรับคนที่ไม่รู้จริง ๆ ผมทำคลิปไปแล้วแหละ แต่ว่าคลิปนั้นอาจจะอธิบายไม่ละเอียดก็เลยมาทำอีกคลิปหนึ่งนะ มาเดี๋ยวเรามาดูเริ่มต้นอย่างแรกเลย กดดับเบิลคลิกที่ตัว สอง ครั้งครับผม พอมาหน้านี้แล้วตัวแรกเนี่ยไม่มีอะไรนะ ก็จะเป็นการปิดเมนูทิ้งอ่าสำหรับใครที่กดดับเบิลคลิกตัวอีกรอบหนึ่งแล้วมันไม่อ่ามันไม่สามารถปิดได้นะครับผมก็กดตรงนี้ได้ปุ๊บเห็นไหมมันก็จะทำการปิดเมนูให้อัตโนมัติอ่าเดี๋ยวเราไปดูเมนูตัวต่อไปนะ ก็จะเป็นตัวนี้อ่าเมนูตัวนี้เนี่ยผมพูดได้เลยว่ามันอาจจะเป็นกระเป๋าก็ได้นะ เพราะว่ามันจะเป็นรายละเอียดต่างๆ ที่เกี่ยวกับตัวเรามาเดี๋ยวผมจะกดเข้าไปให้ดูปุ๊บกดเข้าไปหนึ่งครั้งนะมันก็ทีมฟรีอันนี้ผมไม่รู้นะว่ามันคืออะไร แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับกระเป๋าแล้วก็หน้ากากซึ่งเราสามารถเปลี่ยนแปลงในเกมได้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ดูนะปุ๊บอ่ากดเข้ามา ตรงนี้นะครับผมจะเป็นเกี่ยวกับหน้ากากนะเห็นไหมเราก็สามารถเปลี่ยนหน้ากากได้ปุ๊บตรงนี้นะครับผมคืออะไรตัวนี้ก็คือกระเป๋านะ ตอนนี้มัน disable อยู่นะครับผมก็กดเปิดได้อ่าเปิดใช้กระเป๋าก็จะเป็นประมาณนี้ ก็ขอกดกลับไปอีกรอบหนึ่งนะ เดี๋ยวอธิบายเมนูตัวที่สองยังไม่หมดเดี๋ยวขอกลับเข้าไปก่อนก็คือตัวนี้แหละปุ๊บ สังเกตได้ว่ามันจะมีอะไรต่างๆนะอย่างเช่น cash นะครับผมหรือว่ากระสุนของเราเนี่ยที่มันมีอยู่ประมาณนี้นะเออมันก็จะมีบอกเกี่ยวกับกระเป๋าของเราเวลาเราเล่น map roleplay อะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะมีแบบว่ากล่องหรือว่าอะไรที่มันทำงานอ่ะเออมันก็จะเป็นตัวนี้มันเกี่ยวกับกระเป๋าของเราแหละเราสามารถมาดูได้ว่าของเรามีอะไรบ้างอยู่ในนี้โอ้โหแล้วฝนก็ตกทั้งในเกมแล้วก็นอกเกมด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวเรากลับไปเลยดีกว่านะผมหน้าต่างนี้ก็ไม่มีอะไรมากแต่ที่หลักๆเลยก็คือเราสามารถดูของได้แล้วก็สามารถเปลี่ยนหน้ากากได้โดยการกดไอเมนูตัวที่สองนะอ่ะขอกลับมาพอกลับมาแล้วเนี่ยตัวต่อไปนั่นก็คือ emotion นะครับผม emotion นี่ก็จะมี emotion หลายอย่าง จริงๆเนี่ยเราสามารถกดได้ตั้งแต่ตรงนี้นะ มันจะเป็นการสุ่มท่าทางเดี๋ยวผมกดให้ดู ตรงรูปนิ้วโป้งปุ๊บอ่ะสังเกตได้ว่าเมื่อเรากดเนี่ยมันจะเปลี่ยนท่าทางไปเรื่อยๆ เห็นไหมมันจะสุ่มท่าทาง แต่ถ้าเราเลือกแบบเฉพาะเจาะจงนะครับผมก็จะเป็นเมนูตัวนี้แหละเอาเดี๋ยวขอหยุดก่อนเดี๋ยวขอหยุดก่อน <coughs> เดี๋ยวขอปิดฝนนะอ่ะปิดฝนเรียบร้อยเออผมลืมบอกถ้ามีเสียงรบกวนอย่างเช่นเสียงอะไรร้องหรือว่าจะเป็นเสียงฝนตกเนี่ยผมก็ต้องขอโทษด้วยเนื่องจากเวลาตอนนี้มันเป็นเวลาตีห้านะเพราะผมที่ผมลุกมาอัดคลิป แล้วก็มันมีฝนตกนิดหน่อยนะมาเดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับเมนู emotion กันเลยดีกว่าว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้าง emotion นะครับผมก็จะมี emotion หลายอย่างอย่างเช่น dance นะครับผม dance ตัวศูนย์ dance หนึ่ง dance สองอ่าเราสามารถเลือกได้เลยท่าทางนี้ แล้วก็มีท่าทางอื่นมากมายนะ ก็จะเป็นท่าวิดพื้นบ้าง ท่านั่งบ้าง อ่า ก็จะเป็นท่านั่งก็จะเป็นซิทอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ มีท่าแบบไขว้ไขว้ตัวแบบเหมือนโดนจับอะเออ แล้วก็มีอะไรหลายๆอย่าง เราก็สามารถทำให้มันเดินได้เลยนะ อ่า ยังไงวะ อ่า ตัวนี้นะครับผม อี เอ็ม walk นะครับผม มันก็จะเดินปุ๊บ ก็ธรรมดา หรือว่าถ้าจะวิ่งก็จะเป็น run slow ตัวนี้นี่เนี่ย อ่า เห็นไหมมันก็จะวิ่งอัตโนมัติ <laughs> อันนี้สามารถเอาไปเล่นได้ และอีกอย่างที่ผมอยากแนะนำนะ เออ ก็คือท่าทางกินน้ำโค้ก <laughs> อันนี้ขอพูดหน่อยเดี๋ยวมันติดเหลือง อ่า ขอพูดเป็นน้ำโค้กแล้วกัน มันอยู่ไหนวะ อันนี้หรือเปล่า อ่า อันนี้นะครับผม ก็คือท่าทางกินน้ำโค้กตัวนี้เนี่ย เมื่อมันกินได้สักพักหนึ่ง มันจะมีอาการจอเหวี่ยงนะครับผม แล้วมันก็จะเดินเซ ซึ่งเราสามารถเอาไปเล่นใน map roleplay กันได้ เอ้ย ไม่ดิ map ออนไลน์กันได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะทำให้ดู เดี๋ยวขอกินอยู่สักพักนะ เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่มันเมาเลยก็แล้วกัน อ่ะ เมื่อเรากินไปสักพักก็จะสังเกตได้ว่าหน้าจอเราเนี่ยก็จะมีอาการส่ายไปส่ายมาแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาเดินกันดูดีกว่า <laughs> มันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม มันก็จะเมาแล้ว ท่าทางการเดินของเรามันก็จะเปลี่ยนไป แล้วเราก็สามารถถือปืนได้ด้วยนะ ดูท่าถือปืนอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันยังไม่ถืออ่ะ อ๋อ มันเป็น safe zone ทุกคน จริงๆมันสามารถถือปืนได้นะ แล้วมันก็วิ่งไม่ได้ด้วยตอนนี้ เวลาเมาอ่ะ <laughs> อันนี้คือข้อเสียนะ แล้วถ้าทำยังไงให้มันหายเมาก็ฆ่าตัวตายไปเลยนะครับผม หรือไม่ก็รอจนกว่ามันจะหายเมานะ จริงๆถือปืนได้นี่มันก็เท่อะ ถือถือปืนแบบเมาอ่ะ เดินเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเหมือนคนเมาอ่ะ <laughs> อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูเมนูตัวต่อไปกันเลยดีกว่า ดับเบิลคลิกที่ตัวสองครั้งครับผม จากนั้นก็กดกลับไปเลย เมนูตัวที่สามก็พูดไปแล้ว ต่อไปนะครับผมเกี่ยวกับรถของเรานั่นเอง เออ มันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรากดเข้าไปดูกันเลย ในส่วนตรงนี้เนี่ย เมื่อเรากดเข้ามาปุ๊บ มันจะไม่มีอะไรเลยนะ ยกเว้นตัวนี้ ซึ่งสามารถใช้ได้ในคนที่สร้างห้องหรือว่าเป็นแอดมินนั่นเอง ก็คือการลบรถทั้งหมดสำหรับใครที่ไม่ได้ขึ้นรถไว้เนี่ย เราสามารถกดคลิกตรงนี้เพื่อเคลียร์รถทั้ง map ได้เลย เออ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะ ตอนนี้ก็คือไม่มีรถอยู่ใน map เลย ก็คือขึ้นศูนย์ แต่ถ้ามีเนี่ย เวลาใครไม่ได้ขับเสกรถมาเยอะๆ ผมก็จะกดตรงนี้ปุ๊บ แล้วมันรถมันก็อาจจะหายนะ ทุกคนอาจจะเห็นแล้ว ส่วนเมนูด้านบนนะครับผม เมนูตัวแรกก็จะเป็นการเสกรถนั่นเอง เวลาเรากดเข้าไปปุ๊บ อ่า ก็เหมือนเราโทรโทรศัพท์หารถปกติเลย แล้วเราก็เรียกมาครับผม อ่า ผมจะเรียกคันนี้ก็แล้วกัน เมื่อเรียกเข้ามาแล้วนะครับผม มันก็จะปลดล็อก อ่า คำสั่งต่างๆแบบนี้เลย ซึ่งผมก็ขออันนี้ ขออนุญาตปิดกันแล้วกัน เดี๋ยวขอขึ้นรถก่อน มันจะได้มีเมนูครบทั้งหมด ปั๊บ อ่า แล้วก็กด double click ที่ตัวสองครั้งนะครับผม ก็จะมีประมาณนี้เลย อ่า ต่ออย่างแรกคืออะไรก็คือ deploy รถนะครับผม ก็คือลบรถ เวลาเราเราต้องออกจากรถก่อนนะ เราถึงจะกดตรงนี้ได้ ก็คือลบรถทิ้งไปเลย อย่างที่สองคืออะไร อย่างที่สองก็คือโหมดซ่อมรถนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู เดี๋ยวผมไปชนก่อน อ่ะ ตอนนี้ก็สังเกตได้ว่าไฟหน้ารถของผมเนี่ยแตกแล้ว เดี๋ยวผมจะซ่อมรถให้ดู กดรีครับผม ปั๊บ เห็นไหม มันก็จะทำการซ่อมรถอัตโนมัติแล้ว ส่วนตรงนี้อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ จะน่าจะเป็นการสลับตำแหน่งเก้าอี้หรือว่าอะไรสักอย่างนี่แหละ ก็ช่างมันนะครับผม ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอก ต่อไปนะครับผมล็อกอะไรสักอย่างนี่แหละ ก็คือการล็อกรถนะครับผมสำหรับใครที่ไม่อยากโดนแย่งรถหรือว่าไม่อยากให้ใครขึ้นมาด้วยนะครับผมหลังจากที่เราขึ้นรถแล้วเราก็กดล็อกไปเลยนะครับผมแค่นี้เพื่อนก็จะเปิดรถเราไม่ได้แล้วอ่าก็จะเป็นประมาณนี้เลย ส่วนต่อไปนะครับผมนั่นก็คือไอ้ตัวนี้นะครับผมตัว V แล้วก็ตัว L อะไรเนี่ยแหละนะครับผมก็สามารถกดเปิดไฟได้เห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นเปิดปิดไฟธรรมดาไม่มีอะไรครับผมต่อไปนะครับผมตัวนี้คืออะไรล่ะก็คือเกี่ยวกับประตูรถนะครับผมเราสามารถเปิดปิดประตูรถได้นะเอ้ยผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับผมหลังจากที่เราล็อกรถเนี่ยเราจะไม่สามารถใช้เมนูตัวนี้ได้นะ อย่างเช่นเนี่ยผมล็อกรถนะ แล้วก็จะไม่มีเมนูตัวที่เปิดประตูรถเพราะว่าเราล็อกรถแล้ว มันไม่สามารถเปิดอ่าประตูรถได้นะครับผมเดี๋ยวเราลองปลดล็อกดูปลดล็อกปุ๊บอ่าจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีเมนูให้เปิด ตรงนี้คืออะไรก็คือเปิดทั้งหมดเลยอ่ามันก็จะเป็นสภาพรถแบบนี้เลยและแต่เราก็สามารถปิดได้นะ ก็กดอไปเลยอีกครั้งหนึ่งอ่าก็จะเป็นปิดแบบนี้หรือว่าเปิดประตูซ้ายอย่างนี้ เปิดปิดอ่าทำได้ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเปิดหลังคาเปิดท้ายรถอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วเราก็สามารถปิดได้ สังเกตได้ว่าเราเปิดอะไรไว้เนี่ยมันจะมีเครื่องหมายดอกจันไว้ด้านหลังด้วยนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลย ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปครับผม ต่อไปตัวนี้ก็คือการเปิดเปิดโหมด drift รถนะ เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูกดปุ๊บ อ่า เดี๋ยวขอปิดหน้าต่างไปก่อนนะ ขับรถไปปุ๊บ สังเกตได้ว่าเวลาเราเลี้ยวเนี่ย มันจะลื่นขึ้นนะครับผม ก็คือโหมด drift รถนั่นแหละ เห็นไหมปึ๊บ เห็นไหม มัน drift drift จะจัดเลยอ่ะสำหรับใครที่อยากเล่นแบบขับรถเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็สามารถเปิดโหมด drift ได้ มันแน่นอน อ่า เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่า ขอเปิดโหมด drift นะ แม่งขับรถยากชิบหาย บอกเลยเลี้ยวนิดเดียวก็แบบ drift ไป drift มา อ่าเมนูตัวต่อไปเนี่ยผมไม่แนะนำให้กดอะไรนะ เพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน มันเป็นเมนูอาณาเขตการขับรถอะไรก็ไม่รู้นะ ซึ่งผมไม่รู้สำหรับใครที่รู้เนี่ยก็พิมพ์คอมเมนต์มาด้านล่างเลยว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหลังจากที่เราเปิดหรือว่าเราจะปิดนะ ต่อไปตัวนี้นะครับผมมันคืออะไรเดี๋ยวเรามากดกันเลยดีกว่า มันก็คือการบอก status รถนะว่าตอนนี้มันมีอะไรจะพังบ้างเห็นไหมก็จะมี สี่ร้อยสิบ อ่า มันก็จะมีบางส่วนที่มันพังก็จะเป็นประมาณนี้เลย ส่วนมากเราก็ไม่ได้ใช้หรอกเนาะเราไม่ได้มานั่งดู status รถว่าเราชนอะไรไปบ้าง มันพังตรงไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออต่อไปเนี่ยก็คือการลบรถตอนนี้เห็นไหมว่ามันขึ้นหนึ่งเดี๋ยวผมจะลบให้ดูเดี๋ยวขออนุญาตลงจากรถก่อนอ่าผมลงจากรถแล้วสมมุติเนี่ยว่ารถใน map เราเราเปิดให้เล่นออนไลน์หลายคน ถ้าเกิดว่าเราอยากลบทำยังไง เพราะว่าบางทีมันอาจแบบว่าเยอะเกินจนเกมกระตุกเราก็สามารถลบได้นะ โดยการกดตรงนี้แหละอ่ามันก็จะลบเวลาใครไม่ได้ขึ้นรถไว้เนี่ยมันก็จะทำการลบทิ้งทั้ง map เลยก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูเมนูตัวต่อไปกันเลยดีกว่า นั่นคือ Start Server อันนี้สำหรับใครที่จะเปิดเซิร์ฟต้องดูดีๆนะครับผมว่ามันทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลย อ่ะอย่างแรกเลยนะครับผมก็จะเป็นการ set time เราไม่ต้องพิมพ์คำสั่งแล้วนะครับผมก็เป็นการ set time โดยการกดคลิกนะครับผมกดไปปุ๊บเห็นไหมก็จะเป็นเช้ากับกลางคืน เราก็สามารถเซตได้เห็นไหมสองเวลาอ่าจะเป็นประมาณนี้เลย แต่ข้อเสียของการเซตในนี่นะครับผมสังเกตได้ว่ามันจะเที่ยงให้เลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้ตอนเช้าเนี่ยมันอาจจะมีปัญหานิดหนึ่งนะเนื่องจากมันเริ่มจากเที่ยงแล้วก็ไปค่ำดังนั้นเนี่ยมันไม่ได้เริ่มจากศูนย์ อันนี้ก็ต้องแสดงความเสียใจด้วยนะว่ามันไม่สามารถปรับได้ตั้งแต่ศูนย์ ส่วนต่อไปเซตสภาพอากาศนะครับผมตอนนี้เนี่ยมันก็จะเป็นฟ้าสว่างสดใสนะ ต่อไปถ้าเราปรับล่ะปุ๊บมันก็จะมีโหมดฝนรินนั่นเองนะครับผมก็คือฝนตกจะเป็นประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูส่วนต่อไปกันเลยดีกว่าว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับผมก็คือการปรับจำนวนยานพาหนะที่อยู่ใน map นะครับผมก็คือเราสามารถเสกได้ไม่เกิน สิบ คัน หรือว่า ยี่สิบ คันอะไรอย่างนี้ ตอนนี้ผมปรับเป็น สิบหก ก็คือถ้าเกิดว่ามีผู้เล่น ยี่สิบ คนแล้วก็เสกมาทั้ง ยี่สิบ คนจะมีผู้เล่นแค่ สิบหก คนที่สามารถได้รถนะครับผมส่วนที่เหลือจะไม่ได้รถเพราะว่ามัน max อยู่ที่ สิบหก คันเท่านั้น ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากให้เสกรถให้อยากเสกรถน้อยๆเนี่ยก็สามารถปรับลงไปได้นะก็เป็นแบบว่าสัก ห้า หก อะไรอย่างนี้ก็ได้อ่ะแล้วเราไปดูส่วนต่อไปกันเลยดีกว่านะ ก็คืออัตราการสิ้นน้ำมันเชื้อเพลิงส่วนมากเนี่ยเราขับไม่หมดน้ำมันอยู่แล้วนะนอกนอกจากที่เราจะทำ map roleplay แล้วเราสามารถทำให้ มันหมดน้ำมันได้ อันนี้เราก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับผมก็ปล่อยทิ้งไปเลย ต่อไปตัวนี้ก็คือเมนูตัวที่ดีเหมือนกัน ก็คือการลบรถอัตโนมัติเมื่อไม่ได้ใช้งานสำหรับใครที่เสกรถทิ้งไว้เนี่ย เราสามารถปล่อยให้มันลบอัตโนมัติโดยการตั้งค่าเมนูในส่วนของตรงนี้ได้เลยนะ ก็จะเป็นหนึ่งนาที ถ้าเกิดว่าเราปล่อยรถทิ้งไว้หนึ่งนาทีโดยที่เราไม่ได้ขับเนี่ย มันจะทำการลบรถทิ้งอัตโนมัติเลย ก็สามารถปรับได้สูงสุด ห้า นาที หก นาที หนึ่ง ชั่วโมง สอง ชั่วโมง อะไรก็สามารถปรับได้นะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้เลยดีกว่าว่ามันคืออะไร ตอนนี้ก็คือการฟื้นฟูสุขภาพนะ ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยไม่อยากให้เลือดมันเพิ่มเองอัตโนมัติ ก็สามารถปิดได้นะ ตอนนี้ true นะผมมันก็คือเปิด เราก็ต้องปรับเป็นแบบนี้นะ มันถึงจะไม่ได้ใช้งาน แต่ผมขอเปิดไว้แล้วแล้วกัน ต่อไปตัวนี้ก็คือซ่อนชื่อผู้เล่น ตอนนี้มันอ่าผมผมได้ทำการปิดไว้นะ ก็คือไม่ซ่อน เราสามารถเห็นชื่อผู้เล่นได้ แต่สำหรับใครที่ไม่อยากให้เห็นชื่อผู้เล่น ทุกคนก็กดตรงนี้ได้เลยอ่าปรับเป็น true นะ มันถึงจะไม่เห็นซึ่งผมก็อยากให้เห็นนั่นแหละ เวลาใครเกรียนอะไรก็จะได้แบนถูกคน <laughs> ต่อไปตัวนี้เนี่ยก็สามารถปรับได้นะ ก็คืออนุญาตให้เกิดไหม ถ้าไม่อนุญาตให้เกิดก็ปรับเป็นแบบนี้เลย แต่ผมอนุญาตให้เกิดนะ ดังนั้นตัวต่อไปก็คือ voice chat นะครับผม ตรงนี้ก็คือการเปิดปิดไมค์สำหรับใครที่แมปใครเนี่ยไม่อยากให้เปิดปิดไมค์นะ เนื่องจากไมค์เนี่ยมันกาก เออ ก็เลยก็สามารถปิดได้นะ เนี่ยเป็น disable แต่สำหรับใครที่อยากให้เปิดก็ปรับเป็น enable นะครับผม ต่อไปการโหวต role การโหวต role คืออะไรก็คือการโหวตหมอตำรวจ เวลาใครขอยศหมอตำรวจเนี่ย มันก็จะขึ้นมาตรงนี้ตรงกลางหน้าจอให้ทุกคนเนี่ยโหวต ถ้าเกิดว่ามีเสียงโหวตเยอะ เขาก็จะได้เป็นตำรวจอะไรประมาณนี้ เราสามารถเปิดได้นะในส่วนตรงนี้ ถ้าเกิดว่าไม่อยากเปิดไม่อยากให้ใครโหวต role เนี่ย ก็ปิดไปเลยนะ มันน่ารำคาญ อ่ะ ต่อไปโหมด roleplay นะครับผม ถ้าเกิดว่าใครเล่นแบบ roleplay ก็สามารถเปิดได้ ในส่วนตรงนี้ผมยังไม่รู้นะว่าถ้าเกิดเปิด roleplay แล้ว อ่ามันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างนะ อันนี้ก็ขอข้ามไปเลยก็แล้วกัน การอนุมัติการลงทะเบียนคืออะไรนะครับผมก็คือการที่บาง map เนี่ยมันจะให้เราใส่รหัสก่อนเข้า ก็คือการสร้างตัวตนมันจะมีการ save Data เก็บข้อมูลด้วย ไอ้พวกนั้นเนี่ยมันจะเป็น map แบบเกี่ยวกับ roleplay ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเปิด map roleplay ก็เปิดตรงนี้ไปด้วยนะครับผมอ่าเปิดเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยก็คือ Start Server สำหรับใครที่จะเปิดเซิร์ฟเวอร์ก็สามารถ Start ได้ บางคนอาจจะถามว่าเอ้าพี่แล้วเปิดเซิร์ฟเวอร์ยังไงล่ะ อันนี้ผมทำคลิปไว้ให้แล้วนะ ทุกคนก็สามารถกลับไปดูได้ อ่าเดี๋ยวเรามาดูส่วนต่อไป เอ้ย ผมลืมนะครับผมตรงนี้ อาร์ พี ตรงนี้มันเปิดไม่ได้ มันน่าจะเกี่ยวกับไอ้ตัวนี้ปะเนี่ย roleplay เดี๋ยวลองเปิดดูปุ๊บ อ๋อ ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าเราเปิด roleplay นะครับผม มันจะเป็นการให้ใส่รหัสนะ อย่างเช่น ผมจะใส่รหัสตัวนี้นะหนึ่งสองสามสี่อ่า เราสร้างรหัสปุ๊บ มันก็จะทำการสร้าง Data ปุ๊บ เห็นไหม อันนี้ก็คือสร้างรหัสแล้ว เข้ารอบที่สองนะครับผมใส่รหัสเดิม อ่า มันก็จะเป็นการยินดีต้อนรับเข้ารหัสเรียบร้อยแล้ว อันนี้จะเป็นการ save นะครับผมสำหรับใครที่เล่น map roleplay ก็สามารถเปิดได้ มันจะเป็นการ save Data ไม่ว่าคุณจะทำอะไรใน map ไปแล้วเนี่ย มันจะเก็บข้อมูลของคุณไว้นะ ก็คือ map roleplay นั่นแหละ อ่า ก็สามารถเปิดได้ ผม ผมลืม ผมลืมบอกเกี่ยวกับ roleplay ตรงนี้ เรากลับไปเลยดีกว่า เมื่อเราเปิด roleplay แล้วเนี่ย ไอตัวนี้มันก็จะขึ้นมาก็คือ อาร์ พี อะไรสักอย่างนี่แหละ ไอส่วนตรงนี้เนี่ยมันสามารถลบ user ได้ ก็คือไอตรงนี้เราจะอนุญาตให้เข้าไหม ถ้าเกิดว่าเราไม่อนุญาตให้เข้า เราก็เอาติ๊กสีแดงๆออก อ่า มันก็เขาก็จะไม่สามารถเข้าได้นะ มันจะมีรายชื่อคนที่สมัครเข้ามา ก็คือ map roleplay ของเรานี่แหละ ใครที่เข้ามาบ้าง มันจะเก็บข้อมูลทั้งหมดเลย และในส่วนตรงนี้นะครับผมนั่นคือลบ user สำหรับใครอยากจะลบข้อมูลเพื่อนก็สามารถลบได้ อันนี้ก็แล้วแต่นะ ถ้าเกิดว่าทุกคนเปิด map roleplay เนี่ยเดี๋ยวก็รู้เอง ต่อไปนั่นคือ role role ตัวนี้ก็คือเราสามารถเปลี่ยนเมนูได้นะครับผมไม่ว่าเราจะอยากเป็นตำรวจไหมแท็กซี่อะไรอย่างเงี้ย ก็คือการ add บทบาทนั่นเอง เวลาเราจะเป็นตำรวจเราโทรเรียกรถมันรถเราก็จะเป็นตำรวจอะไรประมาณนี้นะ และตัวสุดท้ายนั่นคือ kill user เมนูตัวนี้มีไว้ทำไมก็คือเอาไว้ฆ่าตัวตายนะ ถ้าเกิดว่าเราติดบั๊กอะไรอย่างนี้นะ ถ้าเกิดว่าเราติดบั๊กอะไรอย่างนี้นะ เราก็สามารถฆ่าตัวเองเพื่อให้เรารีไปจุดเกิดใหม่ได้ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็เป็นยังไงกันบ้างสำหรับการใช้เมนูต่างๆ นะ ถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าเกิดว่าใครไม่เข้าใจตรงไหนสามารถเข้าไปถามได้ที่ใน Discord นะ มันมีน้องๆใน Dis ที่คอยช่วยตอบนะ ถ้าเกิดว่ามาเม้นใน YouTube เนี่ยส่วนมากผมจะไม่ค่อยได้ตอบเนื่องจากคอมเมนต์มันเยอะเกิน ดังนั้นผมไม่รู้ว่าจะตอบใครดี ให้เข้าไปถามในที่ Discord ดีกว่านะ ง่ายกว่าเยอะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน Goodbye นะครับผม
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง Yes still you're on my whip fuck you bitch what you for กูไปสักทีไอ้สักกูว่าเวลาที่กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลง เพราะมึง